สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม The Sims สี่ นะคะ และสำหรับในคลิปนี้พี่ก็จะมาบอกวิธีนะคะ ทำให้ซิมของเราเนี่ยไม่ต้องถอดเสื้อผ้าเลอะเกะกะเต็มพื้นไปหมดนะคะ ก็คือประมาณว่าเวลาเปลี่ยนชุดเวลาอาบน้ำหรือเวลานอนนะคะ มักจะมีเสื้อผ้ากองอยู่ข้างเตียงบ้าง กองอยู่ประมาณ เอ่อในห้องน้ำบ้างอะไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่เล่นประมาณว่าไม่มีพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ แต่ถ้ามีพ่อบ้านเนี่ยเขาก็จะไปตามเก็บเก็บเก็บมานะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ซิมบางคนเนี่ยไม่เก็บไม่ยอมเก็บเสื้อผ้าตัวเองด้วยนะคะ เวลาเราแบบว่าสั่งให้ไปเก็บเนาะ หรือเวลาที่เราอยู่กันหลายๆคนนะคะ ทำให้มันบังคับยากนะคะ และในคลิปนี้พี่ก็จะมีวิธีนะคะ โดยที่ไม่ให้ซิมนะคะ ถอดเสื้อผ้าแบบว่ากองกองตามพื้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากตัวเราเองนะคะ ที่สร้างบ้านหรือว่าวางแบบแปลนอะไรต่างๆ ไม่แน่นอนนะคะ คือเขาทำมาดีนะคะ แบบว่าซิมน่ะ แต่ว่าเราอะลืมบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นแบบว่า เหมือนแบบว่าซิมที่ไม่รู้จักเก็บผ้าสกปรกอะไรแบบนี้นะคะ และสิ่งที่ขาดไปนะคะ แบบอ่ะสมมติว่าเดี๋ยวพี่จะไปพาซิมไปนอนนะคะ อ่ะสมมติพี่ให้ซิมมานอนนะคะ อ่ะหลับ พอเราให้ซิมมานอนเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์ผ้ากองอยู่ข้างเตียงนะคะ ซึ่งเบื่อที่จะตามเก็บนะคะ ทุกคน ลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวนี่คือกองเสื้อผ้าใช่ไหม และเราเนี่ยแบบว่าไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย แบบว่าขี้เกียจเก็บนะคะ แล้วก็มันดูแบบว่าเลอะเทอะบ้านนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่ถอดนะคะ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ วิธีง่ายๆนะคะ น้องจะต้องนำตะกร้าเสื้อผ้านะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าตะกร้าที่เราโหลดมอดมาเนี่ยจะใช้ได้ไหมนะคะ ถ้าใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็ลองวางดูแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ได้ก็จะไม่เกิดกองผ้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่ขอแนะนำให้เป็นตะกร้าที่ไม่ใช้มอดนะคะทุกคน อ่า ตอนนี้เราแบบว่าก็จะต้องแบบให้ซิมเก็บเสื้อผ้าไปซักซะเนาะ และเราก็จะมาเพิ่มตะกร้าเสื้อผ้าข้างๆเตียงหรือว่าตู้นะคะ ตรงที่เราแบบว่าพาซิมไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ว่าตรงไหนก็ตามนะคะ ควรที่จะมีไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะมีกองเสื้อผ้าเนี่ยกองเต็มบ้านเราเลยนะคะ อ่ะ พี่จะให้ซิมแบบเอาไปซัก ไปซักผ้าถอดเลอะเทอะทีนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มตะกร้าเสื้อผ้ากันนะคะทุกคน บ้านหลังนี้มีแบบว่าของแต่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะก็เลยทำให้แบบเวลาที่โหลดอะนานหน่อยนะคะทุกคน พี่ไม่รู้ว่าตะกร้ามอสแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพี่จะแบบว่าเอาตะกร้าที่แบบอันนี้ก่อนนะคะ พี่ก็จะเอามาใส่ไว้ให้ทุกห้องเลยนะคะ ที่มีเตียงนอนนะ อืม ใส่เข้าไป แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ลองย่อลงว่าจะใช้ได้ไหมถ้าย่อ อืม แล้วก็ตรงตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ห้องเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ใส่เพราะว่ามันดูแบบ มันแบบมันใกล้ไง ห้องมัน ห้องมันเล็กๆเองนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ใกล้นะคะ พี่ก็จะเอามาไว้ข้างล่างตรงโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะคะ อ่ะ ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงแล้วกัน อ่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องซิม อ่ะ แล้วทำไมไม่เอาไปซักล่ะ
Jabin, Lanji Chul.
เครื่องซักผ้าเต็มแล้วนางไม่เอาผ้าไปตาก อืม ดี เดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้มีแบบ เนี่ยถ้าเกิดว่าซิมมาเปลี่ยนชุดแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นเมื่อกี้ที่ไม่มีตะกร้าเสื้อผ้านะคะ มันก็จะมีเสื้อผ้าแบบกองแบบสะบึมกึมอะไรอยู่นะคะทุกคน นี่เสื้อผ้าก็เข้าไปอยู่ในตะกร้านะคะ แล้วพี่ก็จะให้ซิมมานอนลองดูนะ หลับ อืม
Uh, Yafana?
เขาไม่อยากนอนแล้วอ่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากนี้ก็คือไม่มีกองเสื้อผ้ากองเลอะเทอะอยู่แล้วนะคะ เสื้อผ้าก็จะลงไปอยู่ในตะกร้านะคะ นี่ทุกคนดูไว้นะคะ ไม่ว่าตรงไหนก็ตามนะคะ ที่แบบว่าซิมทำกิจวัตรอะไรที่เขาจะถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ ควรจะมีตะกร้าเสื้อผ้าให้เขาด้วยนะคะ จะทำให้บ้านสะอาด แล้วก็ไม่มีกองผ้าเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนอยู่นะคะทุกคนโอเคค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน The Sims สี่ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าพี่จะเอาเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากทุกๆคนนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ พี่ฝากทุกคนที่ชอบคลิปนี้หรือว่ารักช่องนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ